สวัสดีทุกท่านด้วยเลยฮะวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนชื่อและอันดับแรกนะคุณต้องมีตังตังในตัวของคุณนี่ฮะหนึ่งหมื่นบาท โอเคผมจะเปลี่ยนจาก จี เอ็ม เป็น คุณจะเปลี่ยนจากสมมุติคุณจะเปลี่ยนชื่อคุณต้องมี หนึ่งหมื่น บาท คุณก็พิมพ์ชื่อตามที่คุณชอบไปเลยครับ สมคุณชอบชื่ออะไร คุณชอบชื่ออะไรคุณก็ใส่อยู่เลยฮะอืมง่ายๆครับ อย่างเช่นผมชอบชื่อ ชื่อนี้ครับ สัตว์ สัตว์เนี้ยแล้วก็ตกลงไปเลยครับเอาชื่อยาวเกินไปนะเราต้องตั้งชื่อให้พอดีแต่ผมมีชื่อไว้แล้วครับอืม มีคน แต่งให้โอเคแล้วก็ยืนยันการเสียตังค์ครับ หนึ่งหมื่น บาทเปลี่ยนชื่อเป็นที่เรียบร้อยเสียตังค์ทันทีครับ หนึ่งหมื่น บาทวู้ฮู้ ตอนนี้แคนก็อยู่อันดับที่ยี่สิบสี่นะฮะจากอันดับแปดตกไปอยู่ที่ยี่สิบสี่นะครับ แคนพวกเราแคนผมก็มี มีขุน <laughs> มีแต่ขุนนะฮะโอ้โหขุนทั้งแคนครับแคนทั้งขุนนะครับ โอเคก็จะมี คือประมาณแบบ พี่นงพี่น้องกันนะฮะเออเด็กบ้าเกมอย่างนี้ครับอืมที่อยู่ในแคนเนี่ยนะเออโอเค สำหรับวันนี้นะผมคงต้องใครเชิญแคนมาเออ ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะและอย่าลืมปืนเพชรปืนเพชรมา โอเคครับซื้อไปเลยครับ เอาแคสเหลือศูนย์จะไปซื้อได้ไงโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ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  จบการรีวิวการตั้งชื่อ